ข่าวทุกคน เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์สุดประทับใจนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาเคลื่อนไหวถึงพี่หมอนอิงแบบนี้ และพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับโพสต์ซึ้งถึงครูหมอนอิงนะครับท่ามกลาง FC แฟนคลับที่เข้าไปคอมเมนต์กันแบบรัวๆนะครับสืบทราบมาว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่หมอนอิงครับผู้ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าวันนี้มีโมเมนต์สุดประทับใจหลายเรื่องหลายราวด้วยกันครับโพสต์แรกที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการโพสต์เนี่ยน้องได้เขียนข้อความเอาไว้ครับทุกคนบอกว่าสุขสันต์วันเกิดผู้ติดตามสาวสวยค่ะมีความสุขหลายๆเด้อจ้าแก่ขึ้นอีกปีแล้วพร้อมอีโมจิหัวใจแบบรัวๆครับนี่คือข้อความที่น้องสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนได้ส่งตรงไปถึงพี่หมอนอิงผู้ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนหลังจากที่น้องได้โพสต์ข้อความดังกล่าวนี้ลงโซเชียลครับปรากฏว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันแบบรัวๆครับทุกคนแสดงคำอวยพรให้กับพี่หมอนอิงผู้ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนและมีอีกหนึ่งข้อความครับที่ต้องบอกว่าเป็นข้อความซึ้งมากๆจากพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับทุกคนที่ได้มีความเคลื่อนไหวถึงพี่หมอนอิงครับพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยได้เขียนข้อความถึงพี่หมอนอิงบอกว่า Happy Birthday หมอนอิง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนะครับเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือและอยู่เบื้องหลังการทำงานหลายๆอย่างนั่นเองครับนี่คือข้อความครับทุกคนที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้ลงเอาไว้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับ Happy Birthday หมอนอิงขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเป็นผู้ที่คอยดูแลน้องและก็อยู่เบื้องหลังการทำงานหลายๆอย่างโอ้โหทุกคนเป็นข้อความสั้นๆแต่มีความหมายสุดๆนั่นเองครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าทุกคนก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเนาะทุกคนว่าพี่หมอนอิงเนี่ยเป็นคนที่คอยอยู่เบื้องหลังอิงเพชรบ้านแพงทุกๆอย่างจริงๆนะครับอย่างโมเมนต์ที่มิ่มข่าวกระแสไปเจอพี่หมอนอิงล่าสุดครับทุกคนในงาน meeting แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนถือรองเท้าตามน้องสาวเนี่ยต้อยๆเลยครับทุกคนแล้วอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็น่ารักมากๆเวลาที่พี่หมอนอิงทำอะไรให้เนี่ยอุ๋งอิงก็จะยกมือไหว้พี่สาวอยู่ตลอดนั่นเองครับทุกคนเป็นความน่ารักของพี่น้องคู่นี้จริงๆนะครับอ่ะในเวลาต่อมาครับทุกคนหลังจากที่พ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจได้โพสต์แล้วนะครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงได้โพสต์แล้วพี่หมอนอิงเนี่ยก็เผยข้อความน่ารักน่ารักเช่นเดียวกันครับทุกคนครูหมอนอิงได้เขียนข้อความถึงน้องสาวเนี่ยบอกว่าอย่าโพสต์เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบนะอยากจะออกสื่อสักเท่าไหร่สำหรับพี่หมอนอิงนะครับพี่หมอนอิงบอกว่าอย่าโพสต์นะครับวันนี้เป็นวันเกิดพี่หมอนอิงตีอีลาเนี่ยขอโพสต์ก่อนนะเอื้อยว่าจะไม่ปากแล้วอุ๋งอิงรู้ดาวอังคารก็รู้ <laughs> นี่คือข้อความที่พี่หมอนอิงนะครับได้โพสต์ถึงน้องสาวอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยบอกว่า Happy Birthday to me นั่นเองครับทุกคนเนาะสำหรับวันนี้ก็ เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่หมอนอิงนะครับผู้ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเองนะทุกคนก็ต้องขออวยพรนะครับให้กับพี่หมอนอิงเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็อยู่กับน้องสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ไปตลอดเลยนะครับทุกคนขอให้ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดครับทุกคนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาก็แล้วกันครับนี่คืออุ้มอิ้มข่าวกระแสได้อวยพรน้องก็ขออวยพรผ่านสื่อโซเชียลตรงนี้ไปเลยก็แล้วกันครับทุกคน Happy Birthday พี่หมอนอิงนะครับผู้ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยนะครับตั้งแต่มาอยู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจนถึงปัจจุบันนี้มีแต่ความน่ารักแล้วก็มีแต่ความอ่อนน้อมถ่อมตนจริงๆครับทุกคนสำหรับพี่หมอนอิงนะครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกเพื่อนอุ้มอิ้มเนี่ยได้มีโอกาสไปเจอพี่หมอนอิงที่กองถ่ายเขาชมพี่หมอนอิงเยอะมากๆเลยนะว่าทำไมน่ารักจังเลยผู้ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาถึงก็คือไหว้ทุกคนแล้วก็เป็นคนที่นอบน้อมมากๆจริงๆครับก็ขอให้พี่หมอนอิงเนาะรักษาความน่ารักแบบนี้ตลอดไปก็แล้วกันครับทุกคนแน่นอนว่านอกเหนือจากพี่หมอนอิงแล้วก็จะมีพี่พีทแม่พญาลำเพลินนะครับก็ออกมาโพสต์สุขสันต์วันเกิดผู้ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับขอให้มีความสุขหลายๆเด้อจ้าเฒ่าขึ้นอีกปีแล้วอันนี้ก็จะเป็นพี่พีทแม่พญาลำเพลินนะครับคราวนี้ครับทุกคนเมื่อวานนี้อย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีว่าพี่หมอนอิงเนี่ยได้ออกมาโพสต์ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าก็น่าจะเป็นการวันคล้ายวันเกิดแหละนะครับพ่อเอกแม่หน่อยก็เลยมอบมาลัยเนี่ยให้กับพี่หมอนอิงเหมือนกับเป็นโบนัสหรือว่าเป็นครับทุกคนเป็นน้ำใจเนาะที่มอบให้กับพี่หมอนอิงจนพี่หมอนอิงกับทุกคนได้ออกมาโพสต์ข้อความเนี่ยบอกว่าขอขอบพระคุณมาลัยจากครอบครัวอุ๋งอิงนะคะขอขอบพระคุณพ่อเอกแม่หน่อยที่ดูแลแล้วก็ support พี่หมอนอิงเสมอมาจ้าไม่ใช่แค่มาลัยแต่พ่อแม่เนี่ยยังเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับไม่ว่าพี่หมอนอิงจะมีปัญหาอะไรเนี่ยพ่อเอกแม่หน่อยก็จะมีคำปรึกษาให้เสมอกราบขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่พาพวกเราสู้มาจนถึงทุกวันนี้เฮาก็สู้กันต่อวงเล็บตีกันนะฮะเนาะอันนี้คือข้อความที่พี่หมอนอิงได้มีการโพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้มิมก็มีโอกาสนำเสนอข่าวไปแล้วครับทุกคนก็คือ Facebook พี่หมอนอิงเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ได้แจ้งเตือนนะครับทุกคนไม่ได้แจ้งเตือนว่าจะมีวันเกิดนะครับแล้วเขาก็คือแบบไม่ได้บอกใครเลยนะทุกคนและวันนี้แหละเราได้เห็นว่าอุ๋งอิงได้ออกมาโพสต์นะครับจนทำให้พวกเราได้ทราบกันว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่หมอนอิงจริงๆทุกคนต้องบอกว่า FC แฟนคลับเนี่ยเข้าไปอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับพี่หมอนอิงกันเยอะมากๆเป็นผู้ติดตามที่น่ารักนะครับแล้วก็คอย support อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยดีเสมอมาจริงๆครับทุกคนอย่างที่วิ่งข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้ในหลายๆคลิปนั่นแหละครับทุกคนว่าพี่หมอนอิงเนี่ยเป็นคนที่ดูแลน้องได้ดีมากๆนะครับไปเจอกันล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกว่าดูแล support น้องในทุกๆด้านจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ตรงต่อเวลา คือทำงานดีอ่ะแล้วก็ทัศนคติก็คล้ายๆกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเชื่อว่าคนที่ศีลเสมอกันคนที่มีบุญสัมพันธ์นะครับถึงได้อยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้จริงๆครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับพี่หมอนอิงครับขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะครับสำหรับพี่หมอนอิงผู้ติดตามลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะก็ขอให้ปังๆเปรี้ยงๆแบบนี้ตลอดไปนะครับเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับจะเอาคลิปที่อิมแอบถ่ายพี่หมอนอิงในมุมน่ารักน่ารักนะครับมาฝาก FC แฟนคลับทุกคนเนาะในงาน meeting ก็แล้วกันครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิมข่าวกระแสด้วยนะครับแล้วก็ Happy Birthday อีกหนึ่งครั้งให้กับพี่หมอนอิงผู้ติดตามอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับ